เอามันเซฟเอาเลียดลงแล้วก็เอาเนื้อลงแล้วก็เอาพริกใส่ เรา เดี๋ยวคนเน็ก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 ไว้เน็กไว้เดี๋ยวคน แล้วเอาเกียร์ลงไว้มุมหนึงเดี๋ยวคน คนอีกเกียร์มันสิละลาย
เทคนิคลาบแซ่บ
มันจังสิลาบแซ่บเรื่องบักพริกคือ บักพริกผงนี่คือเนื้อกับเลือดคือเนื้อเนี่ยมันสิแข็งเกเรเลยบัดนี้
ครับ
คนเดียวเดียว
คนทีเดียว
ใส่ข้าวคั่วหัวหอม
จุดพักรถ
แต่แม่นปวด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 แต่แม่นปวดนั่น บ่มีต้นยุงมีแต่ต้นยาง
คุณบ่ นี่บ่น้องหาน น้องหาน
น้องปูนน้องบวกน้องลบ แม่นก็นั่นล่ะ
หัวเนื้อ
ไม่เอาไปขึ้น
บัวซาบัว เสบียงเสบียง ก็ได้นี่500บ่อ้วนสักร้อย เมื่อนี่นะ
เออเงินพันสองร้อยเก้า
เงินพันสองพันสองร้อยสาว
เออสกอนเนี่ย
เจ้าสิซอยให้
มาเบิดไปวัด มายังมาแข่งจะไม่เห็นกันได้
อ๋อ โอ้ยแดงติวิดีโอซะบ่เดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวนายเต้เฮ็ดกับเขา ถ้าไปมันได้เต็มหน้าเต็มจอนี่เลย
อัน
มาท่องเที่ยวได้นี่
แนวตั้งเขาบ่มีแนวแก่ แนวแก่เนาะ
เอาออกก่อน
แนวแก่ข้าวไหม
มันจะดูดี ว่ามันลงโซเชียล
โอ้ยเฮาบ่ได้ อยู่นอกสถานที่เนาะ จักเฮาอยู่ไสเนาะ
รู้ลุงถ่ายที่จะบอกหน่วยงานบอกออก
ซื้อหน่วยงาน
จ้าบอกได้ไง อาปิดจะบอก
บ่มีเบียร์มีแต่เหล้าว่าซั่น
ปิดใช่แล้วนี่
บ่
หาเบียร์มานำได้บ่
นั่นละนั่นละ
ไปเดินรถก่อนไปเดินรถแล้วก็เลี้ยวเขา จำจูหาดูนี่มา
ยกขามาเลย
ยังล้างหอมๆด้วยเต้
ครับ ออกไปขุดเขาแล้วเนี่ย
ไปขีดไฟมาขีดดู เอาไปขีดไฟมาขีดดู
มันพอหนูแล้วกับไฟ
ดูกันจำจุจักบ่ายกัน เธอหิวข้าวเธอกินข้าวแต่เช้า
ก็ดีละ3 โมงถึงเขาแล้ว
แก้วเพีย
ตำจู้นี่เสียห้องให้นี่ สุดยอดนี่ เนี่ยคอนเล็บมือเหรอ
ฮัลโหล
มาทั้งขวา เออใส่มาคือออกจากกาแล้ว
มันจะมียูเทิร์นอยู่ เห็นที่บ้าน ดาวมั่งตั้งเลย
อยู่จะคำด้วยจัน
ถ้ามียูเทิร์นอีกเขาออกขวามากไป
อยู่จะคำเนาะ
ประมาณสัก200 เมตรออกขวามากครับตีกลับขึ้นมากกว่าสัก
โอ้ยติดตะเหล่าเว้ย ติดตะเหล่าเว้ย พากินข้าว
เขาไปยูเทิร์นประมาณสัก200เมตรแหละยูเทิร์น
บรรยากาศ
ยูเทิร์นเลยครับคือเขาสักคนคือเก่ามันจะมีดาว ออกซ้ายจะได้ออกซ้ายเขามาหาเขาเนาะ
แก้ว เปีย
เขามาจุดตรงยูโรมันออกขวาหมดเลย
อ๋อนั่นน่ะ
ครับมันออกซ้ายออกซ้ายมันจะมาทั้งที่
เลยไปนั่น
มันไม่ออกขวามันจะไปทั้งพุ่นด้วย
เขามาฮอดนั่นเสาดาวสูงๆก็เลี้ยวซ้ายมาย่ามาเลยมันสิแน่นเห็นหลังคาดอก
เพื่อ
มันสิแน่เห็นหลังคาอยู่ดอกเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายมาออกจาก
เปิดเบิ่ง
นั่นนี่เห็นอยู่บ่เนี่ย
อันนี้เห็นรถเห็นรถแล้ว
เห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว มาเห็นรถแล้ว
ตอนนี้
จวดเนาะ
ก็ อันนี้บ่ได้แล้ว
มาเนี่ยมันกินข้าวแซ่บเด้อสิบอกให้ช่วย
เพื่อฝากประเด็นสิ
ก็คือว่าเอามันเซฟเอาเลียดลงแล้วเอาเนื้อลงแล้วก็เอาพริกใส่เรา เดี๋ยวคนเน็ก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 ไว้เน็กไว้เดี๋ยวคน แล้วเอาเกียร์ลงไว้มุมหนึงเดี๋ยวคน ก็ดีเกียร์มันสิละลาย
เทคนิคลาบแซ่บ
มันจังสิลาบแซ่บเรื่องบักพริกคือ บักพริกขมนี่คือเนื้อกับเลียดคือเนื้อเนี่ยมันสิแข็งเกเรเลยบัดนี้
คัก
คนเดียวเดียว
คนเดียว
ใส่ข้าวคั่วหัวหอมลง
นี่แหละ ต้มลงไปแต่ว่ามีกี่ต้มน้อย
จับจูนี่แล้วจับจู
ชีวิตกับการ กับเขากับการเดินทาง
ปล่อยให้มันด่าคักแท้
อันใด
ตามเนี้ยไปที่บ่ย่านสิ
ไอ้แกนเนาะ
อืม
ก็บอกไปดอกว่า
บ่แท้เนี่ย บ่แท้ บ่ แท้มันต้องมีบาทได้
บักพริกนี่ต้องหัก มันต้องเผ็ดล่มเขาคันบ่หักนี่มันบ่เผ็ดบักพริกนี่
ลูกโดด
ลูกโดด
คนลาด
70โลไงลูกพี่
เกินบ่
เกินแล้วเนาะ
มันจะอยู่เสียงเชียงเนาะ
79 โลคนนี้จาก
7-80 โลนี่ล่ะ
หืมผมซิมบ่ ใส่ระบวงซ้อน มาทายดูเดี๋ยวซิม
แบ่งให้
อืม
เจ้าก็สังเกตว่ามันเต็มพ้นมีผู้ใดเก็บ
เนี่ยมันเป็นห้าเนี่ย มันว่าเป็นหกห้าหกหกห้าเนี่ย
ท่านเนี่ยย่านต้องเอาในท่าเรียบไปคือประธานเฮ้ยคือแบบกินอารมณ์
อาหารกับการเดินทาง
ประกำปา
เออ
ที่ก็ได้
บ่ อย่าหันดากมาเด้อ คน บุ้ยโหดโหด
จานก็ ลาบก็จานเดียวนะ
ความ ก็เป็น
กินแม่ล่ะมีแต่ถ่ายรูปบัดนี้
เอาอันของสุกเอาไม่ไอ้แจ๊ดของสุก
นี่เอาได้นี่นะหน้า เอามาได้นี่มุมนี่
มากินเขา
ไปรถ ไปรถไปข้างในกันเลย อ๋อ เออฮะเอาหมอ โอ้ยก็จะคักขนาด
เอายกโป้ให้แน่จ้ะยกโป้ให้แน่
บ่มีหยังเนาะ
ก็บอกพวกแล้วเนาะ แม่นอยู่
ความเห็นความแซ่บบ่ใส่แต่ไข่
เออผมเอามาให้หมดแม่
มันแซ่บแล้ว
โอเคยังใส่กัน ค่อยอ่าน
ค่ารถ
นี่มัน
ครับกินข้าวแล้วก็สิเดินทางต่อนะพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆข้างทางให้พี่น้องเมือง ก่อนที่จบคลิปนี้พี่น้อง
สมิงสมิงสมิงจังไดสลีประโยชน์ งองงูพุ่น
แค่อยู่บ่อัน
นายเคน
เสดง
นายเคนสละเอว่าเป็นเลขของนายหกคน สละเออยู่ไกลๆตัวบอก
จุดแรก
ขายของ
โอ้
วันมาแต่อัน
บ้านโบราณคฤหาสน์โบราณ
ฝรั่ง
ครับ สมัยสงครามโลก
เขารู้รักไว้เนาะ
พวกหัวก็เฮ็ดนี่ล่ะ
พวกสิงคโปร์กันนะสิงคโปร์เขาก็รู้รักไว้บ้านเก่าเนาะ
อันนั้นได้จัน
คนบ่
อันควานควานควาน
ฝรั่งมา
ห่วยคือว่าเดี๋ยวไปได้ตั้งไงรถ เดี๋ยวไปตั้งไงรถมันไง
หมดใส่เสียงนะ
อ่านว่าไงเนี่ย อาวสาร อาหยังเนี่ย
อาสนะวิหารอัคร
วิหาร
นี่คาแอม
เทวดา
ว่ามันอาสน
อาสนก็ได้
เนาะ
ก็สารภาพบาปบ่
บ่เป็นคิดแต่เตียนเนาะแค่นี้เป็นโพส
ครับสำหรับคลิปเลาะกินเลาะเที่ยวนะครับ อาหารกับการเดินทางคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาเมืองมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจ ผู้ใดเมืองคลิปนี้แล้วก็อย่าทุกข์อย่าจน อย่าเจ็บอย่าไข้ให้ลำลำรวยๆสุขทุกคน
ได้แยกใต้นี่สิไปพุ่นเดียว
ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีเมียงสุขสุขคนสวัสดีครับ
แดดบ่เนี่ย
ไปบึงการพุ่นแล้วบ่แม่นเรียกนี่